เอาไปไหน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานคำผุนร่วมมิตรเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับก็คือเป็นวันเกิดของคุณแม่จามรีนะครับผมจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้ก็เพิ่งพักเบรกจากการซ้อมไปนะครับผม วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ งานวันเกิดของคุณแม่จามรีนะครับผม แล้วก็มีการนัดซ้อมกันช่วงไหนนะครับเดี๋ยวพาไปเจอครู อันนี้ครูก๊อฟนะครับ
ตอน 19:30 น.ค่ะ
มีการนัดซ้อมโชว์วัฒนธรรมถูกไหมครับ
สุวัฒนธรรมนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
กับครูฟุกแล้วก็ครูฟุก ไม่ใช่โชว์หมูเด้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับก็คืองานวันเกิดแม่จามใช่ไหมครับอันนี้บอสโจนะครับผม
รอเซอร์ไพรส์นะฮะยังไม่รู้ตัวอีกนะครับดูเบื้องแม่เฒ่าผมพี่น้อง
บอท่านหูตัวบอนั้น เดี๋ยวเราจะแจกของใช่ไหมครับ
เราจะ Happy Birthday ก่อนแล้ว
แล้วก็
แต่ว่าอ๋อให้วันเดย์ก่อนนะครับให้วันเดย์ก่อนเนาะแล้วคุณแม่ก็จะทำบุญด้วยกัน
ค่อยแจก
ตอนนี้คุณพ่อก็
ที่ให้ล่อแม่ไปที่อื่นอยู่
เช็คโชว์นะ
คือหลอดได้จังไหนเนาะ
คือเราจะเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่เราจะเซอร์ไพรส์ตอนนี้แม่ยังไม่รู้แต่ว่าแม่โอนตัวอยู่หน้าห้องครัว
แม่ไม่รู้ตัวเหรอ แต่ฉันว่าแม่รู้นะแม่เดินมาแล้วไปฟุกไปปิดน้องฟุกไปปิดประตูหน้าต่างห้องตัวเองแล้วก็เอาผ้ายางลง
ห้องฟุกน้องฟุก
ฟุกไปช่วยนางเอาผ้ายางลง
ฝนจะได้ไม่สาดโลก
มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปฝั่งนี้ เนี่ย คือแกไม่รู้ตัวจริงๆหรอ
ไม่รู้ครับให้แกรู้ว่าแกจะแจกของ
อ๋อ เดี๋ยวพามาพบกับ แขกคนสำคัญในวันนี้นะครับ
ไม่ฟังเลยฝน
ไอ้น้องกำลังไปปิดแม่ฝั่งนั้นปิดแล้ว
น้องหนูป่ะนะ
ใช่หนูปิดแล้ว มาแม่วันนี้วันเกิดคุณแม่จามรีนะครับเดี๋ยววันนี้คุณแม่มีเซอร์ไพรส์ให้กับ น้องๆนะครับผม คุณแม่ว่าอย่างแน่ปีนี้อยากได้อะไรครับปีนี้อยากได้อะไร
ถ้าถามขอส่วนตัวไม่อยากได้อะไร อยากได้คือ อยากให้ทุกคนอ่ะ ตั้งใจซ้อมเต้น เขาเรียกว่าให้มันดีแล้วก็ ให้วงของเราอ่ะ สู่เขาได้
อ่า
ให้ดีให้เก่งให้มีกระแสให้พ่อจะได้ไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้ เพราะว่าแกตั้งใจกับ ทำวงมากๆ
ไปนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ เชิญเลยเชิญเลยเดินเลยเดินเลย นี่ วันนี้มีซ้อมไหมครับวันนี้มีซ้อมไหม
ไม่มีค่ะครูปล่อยแล้ว
โอ้ไฟดับอ่ะพอเม่นเข้ามาไฟดับ
ซ้อมทุ่มหนึ่ง
เออ อันนี้คือเขาแกล้งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นชายแท้นะครับ
ให้กำลังใจอะไรก็พูดไป
มีเค้กไหม
พูดให้กำลังใจเด็กๆหน่อย
มีไหม
ป้าต้อมวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรทำไมคนเยอะจัง
ถ้าใครไม่มาก็ไม่เป็น
วันนี้เหรอคะหลังจากเลิกซ้อมนะคะรอบเย็นนะคะ วันนี้เราก็จะมีแจกเบี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะถุงยังชีพค่ะให้น้องๆนะคะใน
นะ ก็ ไป
เป็นวันอะไร
เนื่องในวันเกิดของคุณแม่จามรีค่ะ หรือคุณแม่จามรีช็อปนะคะ ของคำผุนร่วมมิตรค่ะ
ไปถอย
ปิดพัดลม
มาแล้วนะครับ ก็
ปิดพัดลม
วันนี้ก็
ปิดแล้วปิดแล้ว
ถามว่าทุกวันตอนนี้เพลงได้หมดแล้วใช่ไหมครับ ได้หมดแล้วเนาะเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม พวกหนูเหนื่อย 100 เท่า
นี่นะครับ
<laughs> คุณแม่เหนื่อยไป100 เท่านะครับแต่ทุกคนต้องยอมรับว่าทุกคนตั้งใจ
มาพร้อมกับสายฝนนะครับผม
นะครับปีนี้เป็นปีที่
เอา
ดีใจ ที่เห็นลูกๆเด็กใหม่นะ แต่ทำได้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่จามรีนะครับ
มาแล้วมาเลย
โอ้โหเอานี้เหรอ โอเค สามรอบสามรอบ เราแบบบ้านๆ
โอ้
เอาอีกรอบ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 เดี๋ยวอีกรอบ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  Happy birthday หน่อย
มินตามินตามินตา มินตาปิดพัดลมหน่อยปิดพัดลมหน่อยลูกไปปิดพัดลมหน่อย
ดัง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 
ขอด้วย
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่จามรีนะครับ ขอให้คุณแม่จามรีมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ จุดไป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 ลงมาลงมาจุดไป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 ครับโอเคครับ ติดไหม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  เดี๋ยวโอเคครับโอเคครับ Happy birthday to you โอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันถึงปิดฤดูกาล ตั้งใจเต้นให้วงของเขาอ่ะสู่เขาได้กระแสดีๆเด้อจ้า
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมาแจกนะครับแจก
อ่า
เป็นการ ได้เบอร์หนึ่ง โอเคอันนี้ได้เป่าแน่นอนครับผม หนึ่งสองสาม โอ้ จากใครนะ โอ้โหจากเจ๊ต้อมนะครับขอบคุณมากนะจากคุณนนท์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้วใครต่อแถวไหม
อ่ะมาต่อแถวเรื่อยๆแม่ แจกของชำร่วยให้กับเด็กๆนะครับ
หลังจากเป่าเค้กแล้วนะครับก็
จะมี สบายมียาสีฟันมี
<coughs> จะแจกของใช้นะครับผม
แชมพู ของใช้ส่วนตัวโอเค
ให้กับน้องๆ
โอเคครับมาเลยครับมาเดี๋ยวคุณแม่แจกครับมา แถวนี้มาก่อนแถวนี้ก่อนโอเคโอเคมาทีละแถวลูก
นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในโรงซ้อมนะคร
มาลูกมาขอบคุณครับ
ับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
มาแล้ว
เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่มี นั่นก็คืออะไรเอ่ย เงินเดี๋ยวรอตอนเปิดวงนะคะ
เอาพูดอะไรหน่อยอวยพรคุณแม่หน่อยครับอวยพรคุณแม่หน่อย
โอเคครับมาลูกมาครับ
ค่ะวันนี้นะคะเนื่องในวันเกิดคุณแม่จามรีนะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ของใช้ส่วนตัวนะลูกของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวัน
เป็นร่มโพร่มไทรขอให้ลูกๆหลานๆนะคะ ให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรทุกๆคนนะคะ คุณแม่ปีนี้58 ปีแล้วขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปฉลองต่อ
แค่ขังเข้ามาก็จะมีหมด
ที่
ลงล่าเมืองพลค่ะ
แล้วนะครับ โอเคครับ ใครยังไม่ได้บอกนะลูกนะ
บรรยากาศ
ทำบุญทำบุญครับทำบุญครับ
เดี๋ยวไป
แดนเซอร์เราหน้าตาดีทุกคนเลยนะเนี่ย
ครับแล้ว
เนื่องจากครูสอนเต้นหน้าตาดี
ขอไปหน่อยขอไปหน่อย
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหมใครเอ่ย ใครที่ยังไม่ได้ลูกใครที่ยังไม่ได้มาเอานะ ใครที่ยังไม่ได้มาเอานะลูกนะ พอลูกพอพอครับพอครับ
นะ
โอเค
เอาคุณพ่ออวยพรคุณแม่หน่อยครับ
ก็ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเป็น คุณแม่ที่ดีของลูกตลอดไปนะครับ
หอมใหม่จับไม่ทันครับจับไม่ทันหอมใหม่หอมใหม่
ครับให้พ่อหอมเลยให้แม่หอมเนี่ย
ให้พ่อหอมแม่ครับให้พ่อหอมหนึ่งสองสามแม่
โอเคโอเคนะครับ รักที่สุดรักที่สุดครับผม โอเคครับ
ฟ้าหอมแก้มตัว
โอ้ โอเคครับไปก็แค่นี้นะครับเป็นกิจกรรม
เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้เดี๋ยวไปเอากับคุณแม่ทีหลังนะลูก
บรรยากาศฝนตกนะครับตอนนี้ ก็พร้อมปล่อยฝนครับพี่น้อง บ๊ายบายเดี๋ยวพักกันไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมแจกของแล้วก็ อวยพรวันเกิดของคุณแม่จามรีนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็ยังจะซ้อมกันต่อนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกคลิปหน้าครับสวัสดีครับ